Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น ชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมาชิมอาหารบุฟเฟ่ที่นี่นะครับซึ่งเป็นบุฟเฟ่มื้อกลางวันนะครับกับห้องอาหารกินเนอรี่ครับ สำหรับห้องอาหารที่นี่นะฮะก็คือเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะถึงประมาณบ่ายสองครึ่งเนาะราคาก็คืออยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับต่อคนนะฮะ อันนี้เป็นเมนูติ่มซำนะครับมีซาลาเปาไส้หมูแดง ซาลาเปาไส้ครีมนะฮะแล้วก็เป็นขนมจีบทอดครับ อันนี้เป็นมันอบเกรวี่นะฮะ มี แครอทอบน้ำผึ้ง อันนี้เป็นไก่ตุ๋นซอสครีม แล้วก็เป็น ปลาทอดซอสทาท่า จะเป็นไส้กรอกหมูเยอรมันซอสบาร์บีคิว แล้วก็ มี ซุปครีมฟักทอง สำหรับคนชอบทานเนื้อนะฮะก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นด้วย station อาหารไทยนะฮะอันนี้เป็นแกงเผ็ดหมู แล้วก็มี ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง ส่วนฝั่งนี้นะฮะเป็นปลาผัดขึ้นช่าย มีเนื้อผัดพริกแกงนะฮะ โคตรอ่อนผัดกุ้ง ข้าวมันไก่ครับ ก็มีทั้งเนื้อหนังแล้วก็มีเครื่องในด้วยนะ น้ำจิ้มแบบนี้นะฮะ ข้างๆกันก็เป็น station ของขนมปังนะฮะ ขนมจีนนะฮะมี นี่เป็นขนมจีนน้ำยาใต้นะครับ แล้วก็ นี่เป็นขนมจีนน้ำยาป่า มีแกงไตปลา ขนมจีนซาวน้ำด้วยนะฮะข้างในจะมี ลูกชิ้นปลาแบบนี้ด้วย ข้างๆนี่เป็นพวกเครื่องเคียงนะฮะ แล้วก็มี เครื่องดื่มนะฮะ ของทานเล่นนะฮะมีหมี่กรอบ มีน้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกตาแดง ผักต่างๆ แล้วก็มีเมี่ยงคำด้วยนะฮะเป็นใบชะพู สลัดนะฮะผักสดๆนะครับ แล้วก็มีน้ำสลัด หลากหลายอยู่เหมือนกันนะฮะมีมี Thousand Island นะครับมีสลัดหอมแดง สลัดงาญี่ปุ่นแล้วก็น้ำมันมะกอกเลมอนนะฮะ เครื่องเคียงก็มีมีเบคอนกรอบนะฮะขนมปังกรอบ แล้วก็พาร์เมซานชีส อันนี้เป็นซีซ่าสลัด ข้างในตู้นี้นะมีชีสสลัดด้วยนะฮะแล้วก็เป็น พวกโบโลน่า นี่เป็นสลัดครีมนะฮะสลัดผลไม้ สลัดกุ้งนะฮะ ข้างๆกันเป็น station อาหารญี่ปุ่นนะฮะก็จะมี ข้าวปั้นต่างๆนะฮะ มีมิโซะซุปด้วยนะครับ มียำสาหร่ายนะฮะมีถั่วแระญี่ปุ่น มีแตงกวาดอง ขิงดองนะฮะ มีผลไม้สดนะครับ ชมพู่ มีลำไยมีมะละกอแตงโม แล้วก็มีไอศกรีม มาดูขนมหวานนะฮะก็มีขนมไทยนะฮะ นี่เป็นวุ้นแล้วก็มีขนมกล้วย มีเค้กต่างๆนะครับ มีเค้ก butter มีเค้กสตรอเบอรี่นะฮะ มีเค้กช็อกโกแลต มีมาการองด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นคุกกี้นะฮะ อันนี้เป็น ช็อกโกแลตลาวานะฮะ เป็นช็อกโกแลตฟองดูนะครับก็เอาผลไม้ไปจิ้ม นะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะฮะเราเริ่มจากอันนี้นะฮะตักมาเป็น อาหารฝรั่งนะฮะ อันนี้เป็นไส้กรอกหมูเยอรมันนะครับซอสบาร์บีคิว ไส้กรอกอร่อย ไส้กรอกแน่นดี แล้วก็ตัวซอสก็ตัวซอสเขาทำได้ดีนะมีความแบบเหมือนจะเผ็ดนิดๆอันนี้เป็นไก่ ตุ๋นซอสขาวอะไรนะ white sauce ไก่ตุ๋น white sauce นะฮะ ตัวซอสดี แต่ว่าตัวไก่เขาใช้เป็น อกไก่ มันก็เลยจะแบบแน่นๆนิดนึง มาต่อกันที่ ปลาทอดซอสทาท่านะฮะอันนี้ ทานคู่กับ ซอสทาท่า แล้วแบบนี้ ข้างไหนดี ปลามันเหมือน ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเนื้อปลาเพียวๆอ่ะ
เป็นเป็นปลาชิ้นแบบ
คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนปลา ปลาปลาอัด
ปลาปลาแมคโคร
เออ นี่แหละเขาใช้แบบนั้นแหละมาทำมาทอด ชุบแป้งทอด อันนี้ คือตัวตัวซอสอ่ะมันก็อร่อยนะ ตัวซอสอร่อยเลย
อมเปรี้ยวไหม
แต่ว่า อมเปรี้ยวนิดๆมีเปรี้ยวๆนิดๆแต่เพียงแต่ว่าตัวปลามันไม่กรอบแล้ว
รสชาติอมเปรี้ยว
แต่โดยรวมอร่อย มาต่อกันที่เมนูอาหารญี่ปุ่นนะฮะ น้ำจิ้มอยู่ไหน ลองชิมด้วยนี่ก่อนเลยกัน สาหร่ายญี่ปุ่น อร่อยดีครับ แซลมอน แต่ข้าวค่อนข้างจะหนาอยู่นะ แต่ข้าวก็ปรุงมาดีนะ รสชาติแบบมีความหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆอันนี้เป็น แบบนี้ปลาซาบะดอง ปลาหมึกนะฮะ โดยรวมซูชิก็ถือว่า <coughs> พอได้ อืม อาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนกับร้าน ร้านญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันคนละคนละเรื่องกันอยู่แล้วเพราะว่านี้ราคามันแค่ หกร้อยเก้าสิบเนาะเน็ตด้วย <coughs> นี่ต่อมานะฮะเป็นเมนูข้าวมันไก่ น้ำจิ้มเขาดูน่ากินเลยนะฮะ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวชิมข้าวก่อนนะ ข้าวไม่ค่อยมันเท่าไหร่ อืม ไก่นุ่มดีนะฮะเขาใช้ชิ้นเป็นชิ้นแบบ ชิ้นสะโพก แต่ชอบตรงที่มันมีเครื่องในด้วย นี่นะฮะ เดี๋ยวมีตับด้วย อร่อย น้ำซุปนะครับ มีคนบอกว่าน้ำซุปดี เดี๋ยวลองชิมดู น้ำซุปดี น้ำซุปเป็นเป็นตุ๋นนะเป็นเหมือนกับน้ำซุปไก่ตุ๋น หอมเลย มีกลิ่นหัวไชเท้า เป็นน้ำซุปหัวไชเท้านะฮะ มันก็เลยมีความแบบหวาน โดยรวมอร่อยเลยนะฮะข้าวมันไก่ มาต่อกันที่เมนูไทยๆนะฮะ ปลาผัดขึ้นช่ายนะฮะ ซี่โครงหมูอบ แล้วก็มี กุ้งผัด กับอะไรนะ ข้าวโพดอ่อน เดี๋ยวลองชิมปลาก่อนแล้วกันนะฮะ ปลาอร่อย มาถึงอันนี้กันนะฮะ ซี่โครงหมู อันนี้เนื้อน้อยหน่อย เนื้อมันแห้งไปนิดนึง ไม่มีเนื้อ พยายามตัด ชิ้นเนื้อเยอะๆหน่อย แต่รสชาติก็มีความหอมน้ำผึ้ง อร่อยดีครับ มีนี่ด้วยนะ แกงเผ็ดหมู เมื่อกี้ตักมาชิมด้วย ดูมะเขือน่ากินมากเลยอะ มะเขือมันดูอ่อนๆ ชิมกัน ต้องทานกับข้าว อร่อยตามมาตรฐาน นะรีวิวติ่มซำหน่อยนะฮะ นี่เป็นขนมจีบทอด มันคือมันดูคล้ายๆ ลูกชิ้นเนาะ
ชุบเผือกมาด้วย
ชุบเผือก ข้างในเป็นไส้หมูนะครับ เป็นหมูสับ คลุกกับเผือก แล้วก็เอาไปทอด ต้องกินกับน้ำจิ้มพวกน้ำจิ้มหวานๆอะน้ำจิ้มบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย เข้ากัน แล้วก็นี่นะฮะซาลาเปา หมูแดง มาที่ซาลาเปาไส้ครีมฮะ อืม พอวางไว้แป๊บหนึ่งมันเริ่ม มันมันไม่ร้อนแล้วอะ เนี่ยไส้ มาต่อกันที่เมนูเมี่ยงคำนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่คุณประโยชน์เยอะมากนะครับ เพราะว่ามี สมุนไพรเยอะมาก น้ำจิ้มเขาอร่อยเลยครับ ดีฮะ อันนี้อร่อย มาชิมชีสกันครับ ชีสมีแค่สองแบบนะ อันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรบ้างเหมือนกัน ถ้าไม่ใช่สายชีสเนาะ ทานกับพวก ซาลามี่นะฮะ เนี่ยแต่กินเป็นอย่างเนี้ยชีสเนี้ย <coughs> ชีสนิ่มๆเนี้ยอร่อย มาถึงเวลาขนมหวานแล้วนะฮะ อันนี้เป็น มาการองนะฮะ มีไส้เป็นครีม เป็นมาการองที่ชิ้นใหญ่มากนะฮะ อันนี้คือครึ่งเดียว นี่นะฮะ อืม อืม หวานมาก อันนี้หอมส้ม อืม มีไส้เป็นครีมนะครับ อร่อย อันนี้หอม อันนี้เป็น butter cake นะฮะ ชิม butter cake อืม กินนี่หวานไปแล้ว อันนี้ได้จืดเลย เค้กสตรอเบอรี่นะฮะ อืม มาถึงอันนี้ขออนุญาตใช้มือนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรทาร์ต เป็นทาร์ต nut นะฮะ อืมอืม อันนี้ดีมากเลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบ ทั้งก้อนเลยอ่ะ อร่อยมาก อืม สุดท้ายนะฮะของหวานนะฮะ ช็อกโกแลตฟองดูสตรอเบอรี่นะฮะ เนี่ย อืม อืมสตรอเบอรี่ดีเพราะว่าตัวสตรอเบอรี่อ่ะมันมันจะเปรี้ยว แล้วช็อกโกแลตมันหวานใช่ไหมลงมาพอดีเลย อันนี้นะฮะมีแก้วมังกรกับองุ่นนะฮะ อันนี้ก็เข้ากันดี ชิมองุ่น ดีแต่ช็อกโกแลตเขาน่าจะ ผสมเหลวไปหน่อยเนาะ มันก็เลยไม่ไม่ออกมาเป็นแบบ มันไม่เป็นก้อนอ่ะ อันนี้เป็นมัชเมลโล่ อืมอืม มัชเมลโล่มันเหนียวหนึบดีเนาะ อืม โอเคนะครับก็สำหรับห้องอาหารอ่า The Greenery นะครับของโรงแรมรามาการ์เด้นนะครับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทเนาะแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะฮะมีโปรด้วยมาสี่จ่ายแค่สามนะฮะบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถึงบ่ายสองนะฮะก็สำรองที่นั่งกันได้นะหรือว่า อ่า จะ walk in ก็ได้นะที่จริงมันก็ไม่เต็มหรอกที่เนี่ยก็ walk in ได้นะฮะ ก็โอเคนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ ลาแล้วครับสวัสดีครับ